มาถึงช่วงสกู๊ปพิเศษในวันนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามการจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่น ระดับเขตสองเข้ารับการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศครับ ติดตามสกู๊ปนี้ได้จากทางด้านคุณคมปิยะอิสดานนท์
จากการรวมตัวของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อหาวิธีการสร้างรายได้แก่สมาชิกและคนในชุมชน จนสามารถทำผลิตภัณฑ์จากกล้วย ได้รับการรับรองเป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ประจำตำบลลาดบัวขาว และจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้มีสมาชิกทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน มีนางพัชรามลิทอง เป็นประธานคณะกรรมการบริหารกลุ่มจากการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการของตลาด ผู้นำมีวิสัยทัศน์ และเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิกในกลุ่ม เพื่อฝึกการเป็นผู้นำ และถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ที่มาศึกษาดูงาน ทำให้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาว คว้ารางวัลชนะเลิศวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด และระดับภาคตะวันตกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามที่คณะกรรมการประกวดวิสาหกิจชุมชน เขตได้ออกประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นในภาคตะวันตกรวม แปด จังหวัด เพื่อคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนดีเด่นเป็นตัวอย่างหรือต้นแบบของการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการที่ดี มีความยั่งยืน และเกิดประโยชน์กับชุมชน
กลุ่มเกษตรกรของลาดบัวขาวที่เข้มแข็งได้เพราะว่าเรามีส่วนร่วมกันในกิจกรรมทุกอย่างแล้วก็มีการมาร่วมคิดมาร่วมตัดสินใจผลิตภัณฑ์ของเราก็มีการปลูกวัตถุดิบแล้วก็แรงงานในชุมชนก็ทำให้พวกเราเข้มแข็งแล้วก็กลุ่มนี้ถึงได้เด่นในการที่ว่าประกวดได้เพราะว่า มันเป็นศูนย์รวมของทุกคนในชุมชนค่ะ
และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายชาญยุทธพานุทัศน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเลขานุการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน พร้อมคณะกรรมการตัดสินประกวดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนระดับประเทศ ออกตัดสินการประกวด และดูผลการดำเนินงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาว ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นเขต สอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีนายณรงค์คองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัด และสำนักงานเกษตรอำเภอบ้านโป่ง ให้การต้อนรับคณะกรรมการ และให้กำลังใจกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาว ซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดราชบุรีได้ตระหนักและให้ความสำคัญกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยมีส่วนส่งเสริมในเรื่องของการบริหารจัดการ การจัดสรรงบประมาณและถ่ายทอดความรู้ เพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีความเข้มแข็ง สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน
ครับก็ในส่วนของจังหวัดนะครับที่มี ส่วนรับผิดชอบนั้นก็ อยากจะเรียนว่าจังหวัดเองโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ดีหรือผมก็ดีนะครับได้ให้ความสำคัญ กับ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเป็นการรวมตัวกันของ ชุมชนในพื้นที่ต่างๆนะครับให้ มารวมตัวกันประกอบ ธุรกิจนะครับซึ่ง โดยเฉพาะที่ลาดบัวขาวแห่งนี้นะครับ เราก็ได้ให้ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มีการติดตาม ให้เจ้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรจังหวัดหรือตรวจบัญชีสหกรณ์ นะครับหรือฝ่าย OTOP ต่างๆได้เข้ามา ให้ความรู้แล้วก็สนับสนุนรวมทั้งในเรื่องเรื่องของการสร้างกระบวนการการบริหารให้เข้มแข็งนะครับนอกจากนั้นเรายังมี แผน ปฏิบัติการ สำหรับที่จะ แก้ไขปัญหาหรือบริหาร วิสาหกิจชุมชนของจังหวัดเขาเรียกว่าแผนสามปีนะครับเพื่อเป็นคู่มือในการที่จะเข้ามาดำเนินการนะครับหรือจัดสรรงบประมาณหรือกิจกรรมต่างๆเข้ามาเสริมให้เกิดความเข้มแข็ง
นายรังสรรค์กองเงินเกษตรจังหวัดราชบุรีกล่าวว่ากรมส่งเสริมการเกษตรมีนโยบายในการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนการจัดการประกวดวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศจะเป็นการกระตุ้นให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการและการดูแลสมาชิกได้ดียิ่งขึ้นโดยวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการตัดสินประกวดกลุ่มวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัดและระดับเขตให้เป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดีเป็นตัวแทนเขตสองเข้ารับการประกวดเป็นแหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนระดับประเทศเนื่องจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวประกอบกิจกรรมที่หลากหลายอย่างต่อเนื่องเกื้อกูลกันระหว่างกิจกรรมทางด้านบริหารจัดการผลิตการฝึกอบรมสมาชิกประชาชนที่สนใจเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ดูงานของชุมชนนักเรียนนักศึกษาการสร้างเครือข่ายการผลิตที่ได้มาตรฐานการจัดการตลาดการแบ่งปันผลประโยชน์และสวัสดิการต่อสมาชิกและชุมชนการส่งเสริมการออมและรักษาสิ่งแวดล้อมจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานต่างๆทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัดรวมทั้งชาวต่างชาติ
แล้วก็วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ ตั้งมาตั้งแต่เริ่มพรบวิสาหกิจมามาตั้งแต่ปี สี่แปด ก็มีความยั่งยืนพัฒนามาตลอดนะฮะมีความเข้มแข็ง จากสมาชิก ยี่สิบ กว่าราย เดี๋ยวนี้ก็มีมากกว่า หกสิบ รายแล้วเป็นต้นอย่างนี้ อันนี้ครับ ที่สำคัญคือว่าไอ้วิสาหกิจชุมชนนี้เขายังคำนึงถึงเรื่องของทางสังคมเรื่องของไม่ว่าแต่เรื่องของเรื่องของการรับผิดชอบต่อสังคมในการช่วยเหลือสังคมผู้ด้อยโอกาสต่างๆแล้วก็ในเรื่องของ ธุรกิจก็ยินยอมที่จะ เสียภาษีอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านลาดบัวขาวที่เรา ภูมิใจที่ ส่งเข้าประกวดในระดับประเทศในครั้งนี้นะครับ
สำหรับคณะกรรมการตัดสินการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศที่เดินทางมาศึกษาดูงานและประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขตในพื้นที่ต่างๆประกอบด้วยคณะกรรมการจากกรมการพัฒนาชุมชนธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรกรมตรวจบัญชีสหกรณ์สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมโดยคณะกรรมการจะร่วมตัดสินคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขตเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศจากความเป็นผู้นำของประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวและความร่วมมือของสมาชิกที่ร่วมกันอธิบายการทำงานของกลุ่มและชี้แจงระบบการบริหารจัดการวิสาหกิจชุมชนให้กับคณะกรรมการตัดสินการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศนับเป็นการแสดงศักยภาพและความสามารถในระบบบริหารจัดการของกลุ่มอาจจะเป็นการส่งเสริมให้การพัฒนากลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้
ครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมานะครับตัดสิน วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม แม่บ้านนะครับลาดบัวขาวนะครับซึ่งทำผลิตภัณฑ์ชุมชนหลากหลายนะครับมีเครือข่ายมากมายนะครับซึ่งก็ได้รับข้อมูลต่างๆนะครับเป็นอย่างดี โดยรวมเนี่ยนะครับก็คือเป็น กลุ่มที่ชนะเลิศในระดับจังหวัดนะครับแล้วก็ชนะเลิศระดับเขตซึ่ง ในในวันนี้เนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าเขตแรกที่ที่เรามาประกวดนะครับก็ เรียกว่าต้องชื่นชมนะครับเนื่องจากว่ามีสมาชิกนะครับร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะฮะกิจการต่างๆก็ดำเนินการ นะครับเป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวอย่างได้ในระดับเขตนะครับ
แหล่งเรียนรู้วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรลาดบัวขาวเป็นวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขตแห่งแรกที่ได้รับการประกวดจากคณะกรรมการตัดสินการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศซึ่งการออกตรวจของคณะกรรมการจะทำการลงพื้นที่เพื่อศึกษาดูงานของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศที่เป็นตัวแทนเขตทั้งหมดหกเขตก่อนที่จะคัดเลือกรางวัลชนะเลิศวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้เป็นศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจชุมชนระดับประเทศและจะได้รับโล่พร้อมประกาศนียบัตรจากนายกรัฐมนตรีคปิยะอิสรานนท์ทีมข่าว อาร์ ซี ที วี รายงาน